สวัสดีครับวันนี้ นำรูปเหมือนหลวงพ่อผางอุดกริ่งนะครับผม มาแนะนำเพื่อนๆนะครับนี่ครับ รูปเหมือนหลวงพ่อผางนะครับผม ครับ ปีสองห้า ยี่สิบสองนะครับผม นี่ครับสภาพสวยๆนะครับเผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆคนไหนอยากได้ไว้บูชานะครับผม เกจิดังจังหวัดขอนแก่นนะครับผม หลวงพ่อผางนะครับผม ครับ รูปเหมือนอุดกิ่งนะครับเขย่ามีเสียงนะครับอุดกิ่งใต้ฐานนะครับผม นะครับปีสองห้ายี่สิบสองนะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับออกวัดท่าช้างนะครับจังหวัดราชราชบุรีนะครับผม นะครับ รุ่นพิเศษออกวัดท่าช้างจังหวัดราชบุรีนะครับราชบุรีนะครับ นะครับสภาพสวยๆนะครับผมเผื่อมีเพื่อนๆที่พี่คนไหนสนใจนะครับ หลวงพ่อผางนะครับอนุญาตนะครับให้ออกนะครับผม ที่วัดท่าช้างนะครับ
มีไปกินน้ำมันร้อน
นี่ครับ สภาพสวยๆนะครับ นะครับเดี๋ยวส่องให้เพื่อนๆดูนะครับ ครับพระหลักร้อยนะครับผมพุทธคุณหลักล้านนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับผมรูปเหมือนนะครับผม รูปหล่อหลวงพ่อผางอุดกิ่งนะครับผม นี่ครับดูนะครับดูความสวยนะครับ เอาไปใส่กรอบบูชาได้นะครับท่านเป็นเกจิที่มีชื่อเสียงมากนะครับหลวงพ่อผางนะครับผม รุ่นนี้ออกวัดท่าช้างนะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับแบบเหรียญก็มีนะครับมีแบบเหรียญมีรูปหล่อนะครับเท่าที่ผมเห็นมานะครับออกวัดท่าช้างนะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับ นี่ครับข้างล่างนะครับ สลักนะครับปีสองห้าสองสองนะครับ ดูเนื้อหามวลสารนะครับเนื้อเก่าได้อายุนะครับปีสองห้ายี่สิบสองนะครับ หลวงพ่อผางนะครับ นี่ครับ คมสวยนะครับผม นี่ครับ นี่ครับดูความคมนะครับ กลีบจีวรนะครับ คมสวยนะครับ นี่ครับ ผิวเดิมๆนะครับ ผิวเดิมๆ เดี๋ยวส่องรายละเอียดให้เพื่อนนะครับพิจารณานะครับ ครับ ครับ ด้านฐานด้านด้านล่างนะครับด้านหลังนะครับเขียนวัดท่าช้างนะครับแล้วก็ปีพศนะครับสองห้ายี่สิบสองนะครับผม ด้านหน้าก็เขียนชื่อหลวงพ่อนะครับนี่ครับ หลวงพ่อผางนะครับผม นี่ครับ ผิวสวยๆเดิมๆนะครับเอาไปใส่กรอบบูชาได้นะครับผม นะครับรับประกันแท้นะครับ ปีสองห้ายี่สิบสองนะครับ นี่ครับรูปหล่อนะครับผม บุตรกิ่งนะครับหลวงพ่อผางนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่คนไหนสนใจนะครับนะครับองค์นี้นะครับปล่อยให้บูชานะครับ องค์นี้เอาราคาสามร้อยบาทนะครับ เอาสามร้อยบาทรวมส่งนะครับรับประกันแท้นะครับผม พระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับผม นี่ครับ ด้านล่างก็ตะไบนะครับอุดกิ่งนะครับตะไบนี่ครับร่องรอยนะครับ นี่ครับ เบอร์ตะไบนะครับ ตะไบอุดกิ่ง สวยๆนะครับ นี่ครับลักษณะรอยตะไบนะครับ เห็นร่องรอยนะครับการอุดกิ่งนะครับผม นี่ครับเป็นวงกลมนะครับแล้วก็ตะไบทับนะครับผม เขย่าก็จะมีเสียงนะครับ เสียงดังดีไม่ติดขัดนะครับ รูปหล่อ องค์นี้นะครับผม นี่ครับเอาสามร้อยบาทรวมส่งนะครับรับประกันแท้นะครับ ราคาเบานะครับ ปีสองห้ายี่สิบสองนะครับหลวงพ่อผางนะครับผมออกวัดท่าช้างจังหวัดราชบุรีนะครับ อายุพระนะครับสี่สิบกว่าปีนะครับสี่สิบเอ็ดปีนะครับปีนี้ก็ปีหกสามแล้วนะครับนี่ครับ
กลางบ่เลย
นะครับ
ของเลย
เนื้อได้อายุนะครับอายุสี่สิบกว่าปีนะครับ องค์นี้นะครับถ้าเพื่อนพี่คนไหนสนใจนะครับแอด ไอ ดี ไลน์มาก็ได้นะครับหรือ โทรมาก็ได้นะครับผมจะทิ้งรายละเอียดนะครับไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิมนะครับผม นี่ครับสวยๆนะครับผม นี่ครับให้สิทธิ์คนแรกนะครับ ที่พร้อมโอนนะครับไม่มี ไม่มีจองนะครับผม ไม่มีการจองนะครับพอดี บางคนจองเป็นเดือนแล้วหายไปก็มีนะครับ พระหลักร้อยนะครับพระหลักร้อยขอสิทธิ์คนแรกที่พร้อมโอนนะครับนี่ครับ สวยๆนะครับรายละเอียดนะครับ นี่ครับคมชัดรับประกันแท้นะครับหลวงพ่อผางนะครับผม ออกวัดท่าช้างปีสองห้ายี่สิบสองนะครับ โอเคครับวันนี้ก็แนะนำนะครับผมรูปหล่อนะครับผม หลวงพ่อผางนะครับผมเพื่อนๆพี่คนไหนสนใจนะครับ inbox มาได้หรือโทรมาก็ได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างล่างนะครับโอเคครับวันนี้ก็แนะนำเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ